สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสองนะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ เป็นพิมพ์พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ มาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมและมาแบ่งปันกันนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันเลยนะครับ นี่ครับ เอฟ ซี นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ ผิวก็ วรรณะเหลืองอมเขียวนะครับ พระก็จะสภาพประมาณนี้นะครับ องค์นี้ก็เป็นพระหล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณก็ จะมีหลุมมี พรุนนะครับ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของพระหล่อโบราณเนาะ เป็นธรรมชาติของพระหล่อโบราณ เนื่องจาก เม็ดแร่เม็ดอะไรจะหลุดล่อนออกไปนะครับ คล้ายๆเม็ดขี้เบ้าเม็ดกรวดเม็ดหินเม็ดทรายนะครับ จะหลุดล่อนออกไป องค์นี้เขาเลี่ยมกันน้ำมานะครับ เจ้าของเดิมเอาไปเลี่ยมกันน้ำมานะครับ เจ้าของเดิมไปเลี่ยมกันน้ำมานะครับ ดูแล้วสวยเลยนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ องค์นี้นะครับ มีตาปากจมูกติดชัดนะครับ ตาปากจมูกติดชัดเจน ใต้ฐานนะครับนี่ ใต้ฐานก็จะเป็นนี่เลยนะครับ เป็นก้น แบบมะละนะครับ ตามสเต็ปพระหล่อโบราณนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มส่องกันเลยนะครับ เริ่มส่องกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับ ดูใบหน้านะครับ วรรณะเหลืองอมเขียวนะครับ พระองค์นี้นี่ ตรงตานี่ก็มี สนิมเขียวๆนะครับ เนื่องจากว่าน่าจะเกิดจากขี้เหงื่อความชื้นนะครับ เข้าไปนะครับ ดูหน้านะครับ ดูหน้าตานะครับ ดูหน้าตาหลวงพ่อก่อนนะครับ จมูกปากนะครับ ยังติดชัดยังมองเห็นนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นแบบนี้เป็นพระสไตล์พระหล่อโบราณเลยนะครับ คอลึกนะครับ ซอกคอลึกนะครับ นะครับ ไล่ๆลงมานะครับ ไล่ๆลงมานะครับ เส้นจีวงจีวรนะครับ ยังติดสวยคมชัดนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็ยังเห็นนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ พระท่านมีความเก่านะ มีความเก่า และเป็นมีความเก่า มีความธรรมชาตินะครับ ของพระหล่อโบราณนะครับ นะครับ ดูให้ชอบนะครับ เอฟ ซี ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบ ดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะครับ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ดูดีเลยนะครับ เป็นพระ ธรรมหล่อแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับ อาจจะไม่ได้สวยแชมป์นะครับ แต่เป็นพระที่ดูแล้วเป็นธรรมชาติเลยนะครับนะครับ เห็นไหมครับ เอฟ ซี นะครับ ดูเลยนะครับ อ่า ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ผมนี่เลยนะครับ เอฟ ซี ดูนะครับ นะครับ ดูหน้าตาเลยครับนี่ ดูตามซอกนะครับ ดูตามผิวพรรณนะครับเนี่ย วันนะเหลืองอมเขียวมีคราบตะกันสีดำนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ ดูด้านหลังกัน นี่ครับ ด้านหลังนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าพระ ท่านเป็นเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ นี่ครับ นี่เลยนะครับนี่ เส้นจีวรข้างหลังก็ยังติดชัดนะ ยังติดชัดนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่ พระ ท่านอยู่ในเลี่ยมนะครับ ท่านอยู่ในเลี่ยมนะครับ ท่านอยู่ในเลี่ยมกรอบนะครับ นะครับ นี่ใต้ฐานนะครับ ดูใต้ฐาน เห็นไหมครับ เอฟ ซี ใต้ฐานนะครับนี่ครับ เป็นรอยเทแบบโบราณโบราณเลยนะครับนี่เป็นรอยเทหล่อแบบโบราณเลยนะครับ อ่า องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี เปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ผมผมไม่มีบริการเก็บปลายทาง อ่าท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนนะครับ อ่า จะเป็นล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นพันนะครับ ถ้าท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับผม อ่า นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับดูนะครับเนี่ย วันนะเหลืองอมเขียวนะครับแรกๆนะครับ คนเราส่องกล้องพระก็ดูพระก็จะดูใบหน้าก่อนนะครับนะครับ ไล่ลงมานะครับเนี่ยตามผิวพรรณพิมพ์ทรงนะครับ โอ้สวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นพระหล่อแบบธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับ ราคานี้ท่านใดได้ไปถือว่าคุ้มนะครับ ถูกๆแบบนี้นะครับ ราคาเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจก็โทรมาพูดคุยต่อรองกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม องค์นี้เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ องค์นี้นะครับ อ่า องค์นี้นะครับ ผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะ สนใจก็ โทรมาพูดคุยต่อรองกันได้นะครับ อ่า นี่ครับ พระองค์นี้นะครับเขาเลี่ยมกรอบไว้นะครับ เจ้าของเดิมเขาไปเลี่ยมกรอบไว้นะครับ เราก็จะได้ดูกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูอีกทีนะ เอฟ ซี นะ จะได้ง่ายต่อการพิจารณานะครับนะครับ ต้องบอกว่าผมลงกล้องให้แบบนี้นะครับ ก็ เหมือนพี่ๆ เอฟ ซี ได้ส่องเองเลยนะครับนะครับ เหมือนเราได้ส่องเองพิจารณาเองเลยนะครับนี่ ดูให้ชอบครับ เบื้องต้นดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับถ้าเราชอบแล้วถูกใจและศรัทธานะครับ อะไรอะไรมันก็คุยกันง่ายนะครับ นะครับ อ่านี่เลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง นี่ครับ เอฟ ซี นะครับด้านหลังนะครับนี่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับกับราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเปิดไปที่ สองหมื่นห้าพัน บาท อ่า เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับ ก็ โทรมาได้นะครับโทรมาสอบถามได้นะครับอ่า โทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากันได้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับนิ่งๆเลยนะครับนี่ ตรงนี้เปิดไปที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะ เอฟ ซี ผมเปิดไปที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสนใจก็ โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม อ่านี่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับอ่าโทรเลยนะครับถ้าชอบโทรเลยนะครับชักช้าเดี๋ยวคนอื่นเอาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ